สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาสอนรับของฟรี น่าจะเป็นปีก อันนี้ งั้นเราไปเริ่มกันเลย EP 1 นะครับ อันนี้ ถ้าคนเข้าตรงนี้ แมปจะทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัดไปตอนที่เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วครับ ให้คุณหาคำว่าทำลายนะครับ แต่ผมต้องเปลี่ยนเป็นนี้ก่อน เซฟนี้ไทยก่อนนะครับ นี่ครับ หาคำว่าทำลาย เข้าไปเลยครับ แล้วก็หาก่อนนะครับ บิลีแดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึงนะ เต้นรำ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครับ ดูเหมือนนะครับ มาตรฐาน Let's go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 แปด เก้า 10 11 12 4 5 โอเค ได้แบตแล้วนะครับ มาดูกันว่าได้ว่าใช่เปล่าครับ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวผมจะบอกนะ ได้เพอร์เฟกต์ ต้องได้เพอร์เฟกต์ห้าครั้งนะ ถึงจะได้ไอเทมนี้มา มันปีกด้านหลังอะ ผมไม่รู้นะว่าของหมดยัง อาจจะไม่หมดหรอก เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันมีจุด เฮ้ยนะครับ นี่ก็ได้รับแล้วนะ ชิ้นหลังด้านนี้เลย หาอะไรแต่งตัวก่อน บ๊ายบายครับ